ดูแล้วจ้ะ Look down อยู่บนรถไฟนะคะ
Bye.
See you ลาวคาเฟ่
ระหว่างที่เดินหาร้านลาวคาเฟ่นะคะ เพื่อนๆชมแบบว่าตึกรามบ้านช่องนะคะของ ลอนดอนไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็เจอนะคะ จริงๆร้านหาไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเกิดว่ามี Google Map นะคะ มีอินเทอร์เน็ตพาไปนะคะ แต่บังเอิญป้าหนากับลุงเดินไม่ได้ซื้อซิมการ์ดแล้วก็ไม่ได้ซื้ออินเทอร์เน็ตนะคะ มันก็เลยต้องแบบว่างมๆทางไปแบบนี้ละค่ะ นะคะ เดี๋ยวก็เจอเองนะคะ
So ตามหาลาวคาเฟ่ค่ะ
Everything is splendid. Everything is amazing here. We are in London and it's amazing.
กำลังจะไปกินอาหาร แซ่บๆนะคะ
The camera is stuck in your face the whole time.
ลาว คาเฟ่เจอแล้วนะคะ
The drama is over.
เดี๋ยวมาใหม่เด้อ
แวะซื้อของใช้แป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวกลับ
Poor old Na.
ไปที่ลาวคาเฟ่ใหม่จ้ะ
Hello, Na. Na's collecting her stuff, paying for her products. What has she got? Chit, chit, chit.
This one shaving foam for ลุงเดอ
Shaving foam, so she has to get rid of her beard.
This one for mouth.
For mouthwash. And the lovely lady is serving her. Where's the lady from?
Bangladesh.
Bangladesh, the famous cricket people.
ถึงร้านแล้วนะคะ ยิ้มแฉ่งเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋าร่างกายขาดปลาร้านะคะ <laughs> ต้องมาหาปลาร้าเติมนะคะ เพิ่มพลังนะเด้อค่ะ
ลาวคาเฟ่
อาหารลาวอาหารอีสานแซ่บๆนะคะ ขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะเพื่อนๆลาวคาเฟ่นะคะ แซ่บมาก
น้ำตกหมูนะคะ ออเดอร์น้ำตกหมูให้ลุงเดอ
And potatoes.
Do they have potato?
You think fucking I haven't had potatoes in how long?
Tomorrow is your day, okay?
Ah, my arse.
You can have ข้าวเหนียว Or you want ข้าวจี่
What?
ข้าวจี่
Lab.
มาละค่ะคอหมูย่างนะคะ หรือว่าในเมนูเขาบอกว่าเป็นจี่หมูนะคะ เพื่อนๆจ้ะขอปิดเสียงเนาะเพราะว่าเขาเปิดเพลงไทยอะค่ะ นะคะป้าหนาก็เลยปิดเสียงไว้นะคะ มีซุปหน่อไม้ด้วยค่ะ แล้วก็มีไส้อั่วนะคะ จริงๆอาหารมีหลายอย่างกว่านี้นะคะ เพื่อนๆมีต้มแซ่บกระดูกหมูด้วยค่ะ เพื่อนๆจ้ะแล้วก็ส้มตำนะคะ ส้มตำปลาร้าส้มตำถาดนะคะตำไข่เค็มก็มีค่ะ แต่พอดีป้าหนามากับลุงเดอสองคนแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดออเดอร์เยอะไปกลัวจะทานไม่หมดนะคะ เพื่อนๆ ก็เลยเท่าที่เห็นเนี่ยค่ะมีข้าวเหนียวด้วยเห็นไหมคะเป็นข้าวเหนียวดำนะคะห่อหนึ่งแล้วก็อีกห่อหนึ่งเป็นข้าวเหนียวขาวอะค่ะ
อร่อยเยอะลุงเด้อ
อร่อย อร่อย
What you have?
I don't know.
น้ำตก
น้ำตก
แล้วก็คอหมูย่าง
Lovely.
คอหมูย่าง
Beautiful.
โอเค enjoy.
มาทานกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ขออนุญาตปิดเสียงอีกแล้ว <laughs> เพราะว่ามันมีเสียงเพลงเนาะ สาเหตุที่ป้าหนานะคะ รู้จักร้านนี้นะคะ ก็เป็นเพราะว่าพอดีเห็นในอินสตาแกรมนะคะ คุณเชียร์ ฑิฆัมพรนะคะ เขารีวิวร้านนี้นะคะ เขาบอกว่ามาลอนดอนเมื่อไหร่ต้องมากินข้าวที่ร้านนี้อะค่ะ ลาวคาเฟ่ แล้วเขาก็มีแบบเมนูอาหารแบบแซ่บๆ ป้าหนาก็เลยแบบ เอ้า กำลังจะมาลอนดอนพอดีก็เลยเสิร์ชเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะ แล้วก็เลยเดินทางมาแล้วก็เลยได้โอกาสมานะคะ เพราะว่าโอ้ยเมนูถูกใจสุดๆนะคะ เสียดายกินไม่ครบทุกอย่างนะคะ ก็คืออยากกินเกือบทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่ามันไม่สามารถนะคะ ขนาดแบบว่าออเดอร์มาไม่เยอะนะคะ ป้าหนายังมีแบบว่าห่อกลับไปกินที่โรงแรมด้วยเลยค่ะ เอาไว้เป็นอาหารเช้าพรุ่งนี้นะคะ กินไปแบบว่าไม่มีการพูดคุยอะไรเลยนะคะเพื่อนๆ แซ่บมาก อันนี้สั่งมาเพิ่มนะคะ เพื่อนๆจะเป็นแกงเขาเรียกอะไรแกง เห็ดรวมนะคะ แล้วก็ใส่อันนี้ค่ะ ไข่มดแดงนำเด้อพี่น้องนะคะ ป๊าดมีไข่มดแดงด้วย แต่น่าจะเป็นไข่มดแดงกระป๋องอะค่ะ เพื่อนๆจ้ะ ติดใจตรงไข่มดแดงนี่ค่ะ อยากลองสั่งมาดูนะคะ กินแบบว่าเกือบไม่หมดเลยค่ะ เพื่อนๆจ้ะมันเยอะมากเลย ป๊าดอยู่บ้านเฮาก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆ โอ้ยมากินไข่มดแดงที่ลอนดอนเลยค่ะนี่ แกงเห็ดนะคะ ใส่ใบย่านาง ขอโทษขออภัยนะคะ หน้าตาเหนื่อยมาก เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยนอน 3 ชั่วโมงนะคะ เพิ่งมาถึงวันนี้เป็นวันแรกนะคะ เพื่อนๆ แต่ก็ฟินเหมือนกันค่ะนะคะ นี่เห็นไหมคะ ไข่มดแดงแล้วก็มีเห็ดอันนี้ เขาเรียกอะไรนะ เห็ดหอบเหรอคะ เห็ดหอบ มันจะกรุบๆอะค่ะ และแล้วก็กินไม่หมดค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ เหลือไส้อั่วบางส่วนนะคะ แล้วก็คอหมูย่าง แล้วก็น้ำตกหมูนะคะ จ่ายค่าเสียหายไป 76 ยูโร 50 เซนต์นะ
Go on, get the music. Have you any coin? Got any coins?
I'm not sure. I will.
Any coin? Coin.
อิ่มแล้วก็กลับโรงแรมนอนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ให้ป้าหนาลุงเดอด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ